อาจารย์ทิศ
ยัง
อาจารย์ทิศอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไม่ยัง
เขาบอกว่าวันที่3เอ้ยวันที่10เมษา เขาบอกว่าวันที่10เมษาพอวันที่30เมษาเขาสิงดขายเหล้างดให้กินเหล้าอ้ายออกความคิดเห็นดูเขาสิจังไดบัดนี้
ตาย
ตายอย่างเดียวเนาะ
ตายอย่างเดียว
พี่จังไดบัดนี้บอกประชาชนดูพี่น้องเขาดูสายตรวจดูให้จังไดบัดนี้
หาเดือนแล้วลงดื้อกันตุนเนื้อ
เออซื้อไว้บ่
ถือไว้ด้วย
มันจะจวดนั่นบ่
ในจัดจวด
มันได้อีกเดี๋ยว
แล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอาเค้กซี่ตี๋หน้ากลมนะคะ เค้กซี่สวัสดีค่ะ
เก็บปวดหัว กินโรตีขึ้นหัว ปวดหัวเลย
ตอนนี้ก็อยู่เจ๊จอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย แล้วก็น้องเค้กซี่ แล้วก็
อาการบ่ดีตรงคือ
พี่สาธิต วันนี้จะไปใส่กัน
มันนี่ก็
ไปใส่วันนี้
มันนี่ไม่เอาเขา
ไปเลยมาซื้อข้าวนะคะทำคุ้งให้ไปกินบ้านนะคะ ร้านละเว ร้านนี้ชาวบ้าน ใช่
หาที่มึงเอา
ทานเฮ้ย
เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บค่ะร้านค้างวัด ฟังจะซื้อนะคะ ร้าน
คือทอนนี้หนาน้อย
กินทอนอีหนาน้อยก่อนนะ บ่แม่น
นาน้อยมีคนเดียวแต่นุ่มใหญ่หลายคนค่ะมีอีนาน้อยคนนี้มีคนเดียว
มาผู้สาว
เกือกระจกขึ้นใหม่เนี่ย
มากับผู้สาว
เอาลงอีก
ผู้สาวสามคนนี่
เนี่ยต้องเอาคนงามๆไปลงไปตายเด้อ
เค้ก
โอ้ยกลัว
น้องเอาต้มเนื้อเนี่ยต้มเนื้อ
เป็นเพราะว่ามาดูวิธีการสั่งของพี่สาธิตนะ
เอาต้มเนื้อเอาต้มเนื้อกับแบบมัวขมเนื้อเอาลาบ
ต้มเนื้อ
ลูกกับลาบเอาลาบลูกอย่ามามัวขมเนื้อเอาเห็ดเจียวเห็ดเจียวให้ก็ขมอะไรแจ๋ว
การสั่งกับเขานะคะ อยู่ข้างบนรถนะคะ
สบายเวลามึง
สบายขนาดแต่ตาโควิดมาดิห้ามลงจากรถค่ะ อันตราย สะดวกสบายนะครับ โอ้หมดนี้
สบาย
สุดยอดจริงๆค่ะ
คุณนายยังไม่ได้ลงไปซื้อเองเด้ออำเภอน่ะ
บ่อยากสิปาหรอกค่ะ FC จะสิไปเกียร์ไผแน่ก็เดี๋ยวนี้ คือโหดหลายแท้พ่อเฒ่าก็ต้มไก่ทาอยู่
ว่าเราต้มกระทะ
พ่อเฒ่าก็ต้มให้ทา อันลูกเขยก็ซื้อลาบเนื้อต้มเนื้อพี่ตำบักหุ่งตำปลาด้วยค่ะอุ้ย บ่อยากสิว่า หอมหอมหอมปลาร้า หอมปลาแดกนะคะ
ตอนนี้แอร์เฮารถเฮาเต็มไปด้วยปลาแดกค่ะ
ตอนนี้รถเฮามีแต่ตำปลาแดก
ทุกคนคะฉันจะอ้วกแล้ว
อันนี้ตำทะเลนะคะตำทะเลกุ้งนะคะ กุ้งไม่ค่อยสดปานใดเนาะตุ่มกุ้งลวกนะคะตำทะเลกุ้งนะคะโอ้ย ซื้อร้านมาตำระอันแซ่บระเบิดนะคะถาเบิ่งค่ะว่าจะแซ่บซ้ำใดนะคะ อันนี้เป็นโควิดป่ะ
ถ้าจะบอกอะ ปวดหัวค่ะแดด ไปถ่ายรูปเป็นลูกพี่ค่ะถ่ายรูปสถานที่
แม่บ้าสิซื้อหนังมาฝากว่าเฒ่า
เออ มาว่าเรา
ให้บ่เฒ่ากิน
อะไรว่าเราที่กินปฏิโท
สัวแท้ ซื้อให้ตีกินตัวละออกถือเลยนะซื้อให้ตีกินตัวตัวเออออกถือตัว
อยากกินจีหนังนะคะ กลอุบายมีอยู่ว่าสื่อให้สื่อไปนะคะแล้วก็ให้จีกินพร้อม
แล้วบ่เรื่องนี้แล้วบ่เรื่องนี้ถามดู
ใจเย็นแน่
เอ้า ว่าหนักจะสิหัวทีเอา
หยิบ
เอาอีหยังอะเขาก็แล้วเราบ่เรื่องนี้เขาถามว่าแล้วเราบ่เรื่องนี้ ก็ติเย็ดหยัง
ขั้นเดียว
อืม
ไม่ได้หยอกกันหลายมือค่ะ
ขั้นแขว
ไม่ได้หยอกกันหลายมือ อ่ามีเรื่องมีอยู่ว่า ไอ้สาธิตให้น้องโฟไปหาบ <laughs> มาเล่นไอ้สาธิตก็อาบน้ำแต่งตัวถา <laughs> อยู่เมิดมือ
ด้วย
ตัว
เมื่อนั้นอยู่ไปหอน
ไป
อยู่ไปหอน อยู่ไปหอน ตี 3
บ่ทันมาหับอยู่
เพิ่นโทรมากวนเราได้เสียคุณ ให้เราอาบน้ำ
แต่งตัวถา
หา ชั่วอีหลี
ท่าฮอดตี 3ก็บ่เห็น เบิ่งอะ
อย่าทำหน้าอย่างนี้
กูสูนแห้งหลาย
มันพละการ
นอนมาเยี่ยมเลย ก็ลุกขึ้นมา
เอออาบน้ำแต่งตัว
อาบน้ำยังดู
ทา
อ่า
เมิดมือ
อ่า บ่เครียดหยังหรอก โทรไปก็ยังบ่รับอีกนะ
แสดงว่าเขียดแห้งกัน
อย่าแท้งาย
ตอนนี้เขียดแห้งหลาย โอ้จอดกับลูกพี่จนฮอดตี 3ตี 2ตี 3
ครับ
ตี 3ตี 4
ครับ
เกือบสอดแจ้ง
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยโทรไป
โอ้ไป
บอกว่าสิมาหาก็ฟ้าว
โอ้ไปกวนห้องนี้แล้วเด็กคุณ
เออ โทรไปกว่าจะดึก
เขาตื่นเสาเนาะ
เอา เลือกเอาหนังให้นะมันเลือกเอาหนังให้นะ เลือกเอาหนังให้นะอีกสาม
จักมัด
เลือก สี่มัด
มาละ10 บาท
ครับ
พักแนว
เลือกเอาให้นะ
ไม่อยากสิปากเลยเหรอ
เลือกเอา
พ่อเฒ่ากับลูกเขยมาคือกันเด้อจีหนัง
อันนั้นแบบง่ายกันวะ
แต่ว่าลู
แถวว่ามี
กกับแม่เฒ่าแขวบ่มีเหรอ
เลือกเอาผมเนี่ยเอา หนาๆเลย
ก่อนสิกินต้องแช่น้ำก่อน
อมไปเลยละบดมือเป็น
ท้องไข่ ไอ้สาธิตสิเมื่อบานฝนสิตกอีกเหรอคะ สิได้เฮ็ด
ไฟดับ
สิได้เฮ็ดอีหยังอีกบ่นี่ เงินหลาย
ว่าเราด้วยจะเปียกอยู่
เออเราก็เฮ็ดเวียกเราน่ะล่ะพ่อเฒ่านั่น
นั่นตรงนี้
มื้อนี้เรายังอารมณ์บ่ดีถ้าเบิ่งจะไปเราสิอารมณ์ดีอยู่บ่
อารมณ์นี้
เฮ้ย
อีบ้ามาเท่าเกียร์เบียร์อยู่
หยอกเลยเด้อหยอกเลยเด้อไอ้ท่าดิหยอกเลยนะหยอกเลย
เจ้าระวังระเบิดลง <laughs> คอยสิโตไว้โตมันเด้อ
หยอกหยอกหยอกเลยนะเด้อเราอารมณ์บ่ดีเม่นแล้วมาตัวมื้อนี้ไอ้
มา
เม่นแล้วมาตัวมื้อนี้
มา
เออเม่นพอโฟมา หยอกเลยนะเด้อเงี้ยวะ
มื้อนี้แต่งตัวรอได้มื้อนี้ ฮอดบ้านเหาะหือ
ไก่กระดีหีกระมะครับ
ยังก็ ยังก็ ยังก็ออกมาไว้เงี้ย
กิน
ไก่ ไก่กะตีก็ฟังเลยนะ
ใกล้กะตี
แล้วมึง เค้กมันยำให้นะ ไอ้สาธิตฮอดบ้านจะเราจะบ่ลงบ่
ไม่
ละเว้ได้นี่
ไม่ลงไง
จะมาขึ้นฮอดแม่บ่
จะไปหาปลาทองไหมเอา
สวยอีหลี
อ่ะโอเค
สวยอีหลีบ้านเจ้าของมาลองลงแม่สิไปหาพ่อเฒ่าก็แม่เฒ่า
บ่มีเหือนค่ะบ่มีเหือน
แม่มาเท้าแม่เท้า
คือฮอดพ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าแห้งหลาย ไปเดี๋ยวเราไปกันนะคะ
ปะ ช่อง น้องเค้กน่ารัก ในเรือ
เดี๋ยวๆครับ
ในเรือครับ
ฝากกด
ฝากกดติดตามกด ซับสไครต์ ช่อง น้องเค้กน่ารัก ด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย